ไม่เห็นได้ข่าวว่าห่างกับ
ค่ะ
พี่กอฟแล้ว
<laughs> ห่างห่างห่างไหมก็ไม่ค่อยได้เจอกันสักเท่าไหร่ค่ะช่วงนี้เพราะว่าต่างคนต่างทำงานหนักมากจริงๆใช่
ค่ะ แต่คือทุกครั้งเราก็จะตอบว่าต่างคนต่างทำงานแต่เหมือนแบบรอบเนี้ยคือแบบไม่ได้เจอไม่ได้ลงรูปไม่ได้แบบอะไรกันเลยอย่างเงี้ย
หนูก็ลงรูปปกตินะ
เออแต่ว่าไม่มีรูปเขา
แต่ ปกติก็ไม่ค่อยมี <laughs> ไม่คือแต่ก็ต่างคนต่างใช้ชีวิตอาจจะเป็นช่วงจังหวะนะตอนนั้นทำงานด้วยกันแล้วก็มีเวลาว่างที่มันตรงกันมากกว่า
อ่าเรียกว่าแบบความสัมพันธ์มันลดน้อยถอยลงไหมคะ
ความสัมพันธ์ไม่เคยเพิ่มขึ้น ค่ะก็เลยยังเหมือนเดิมเป็นพี่เป็นน้องกันเหมือนเดิม
พูดแบบนี้ไม่กลัวเขาน้อยใจหรอครับเหมือนมันตัดความสัมพันธ์อะไรยังไงเลย
ถามเขาเขาก็จะพูดแบบนี้เชื่อสิ
เออ
ไม่กลัวห่างไปห่างมาแล้วมันจะหายเหรอคะ
ไม่หรอกค่ะคืออย่างน้อยเราก็มีผู้จัดการคนเดียวกันแล้วเราก็จะมีแบบไลน์กลุ่มที่แบบว่าคอยคุยคอยเล่นกันอะไรอย่างงี้ด้วยก็คือห่างแต่ก็ไม่ได้หาย
เหมือนก๊อฟ
มีทะเลาะมีอะไรกันหรือเปล่าคะ
ไม่มีทะเลาะค่ะไม่มีเรื่องอะไรให้ทะเลาะค่ะ
ต่อไปขอเชิญแข่งลำดับที่
เหมือนก๊อฟก็ดูเพลินๆในอินสตาแกรมอาจจะสื่อถึงเราหรือเปล่า
81 ครับผม 81 82 83 84 85 86 87 88 แล้วก็
เขาติด เขา เป็นคนติดค่ะมีโลกส่วนตัวมีความ create ในการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
89 นะครับผมเชิญเลยนะครับผม
ประดิษฐ์คำประโยคต่างๆอะไรเงี้ยจะเก่งอันนั้นก็ต้องให้เขา
ต่อไปขอ
ไม่ได้ตัดพ้อ
ค่ะ
เชิญแข่งลำดับที่
ถึงเราอะไรอย่างงี้เนาะ
โอ้อันนี้ต้องถามเขาว่าหมายถึงใคร
81
เคยแบบว่ามีไปแซวเขาไหมคะแบบเอ้ยอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ย
82 83 84
ไม่อ่ะเดี๋ยวกลัวเป็นประเด็น เขาอาจจะไม่ได้หมายถึงเราก็ได้ตอนนี้เขาก็มีสาวเยอะ
86
อ่าเป็นเพราะแบบนี้หรือเปล่าเราเลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยห่างดีกว่า
87 88 แล้วก็ 89 ครับ
ไม่ค่ะคือจริงๆแล้ว position ต่างกันเรา
เชิญเลยครับผมเชิญครับ
เออ
เป็นน้องที่แบบว่ามีผู้จัดการมีคือ รอบข้างเราสนิทกันหมดทุกคนมากกว่าเพราะฉะนั้นผู้หญิงที่เข้ามาหาเขาเนี่ยก็จะแบบว่าคนละตำแหน่งกันเราอยู่ในตำแหน่งน้อง
เออ เออเป็นเพราะพี่เอ็นหรือเปล่าครับเข้ามาทำให้เราแบบ
พี่เอสอีกแล้ว
เออ
สงสารพี่เอสอะพี่เอสไม่ได้เป็นมือที่สามค่ะจริงๆแล้วอาจจะคือณช่วงตอนนั้นกำลังมีข่าวแบบว่าระหองระแหงบ้างห่างบ้างทะเลาะบ้างอะไรเงี้ยก็ประจวบกับที่เล่นละครกับพี่เอสแล้วก็อาจจะแบบว่าเป็นความที่สนิทกันเกินไปอะไรอย่างงี้มั้งก็คนก็จะบอกว่าก็พูดกันได้แต่เราก็ไม่ว่ากันคือต่างคนก็ต่างความคิดอะไร
เออ วันนี้พี่เอ็ดก็มาด้วยได้มีการพูดคุยถึงข่าวกันบ้างไหมครับเพราะว่ายังไม่จบไม่สิ้นสักทีอะไรอย่างเงี้ย
มา ไม่ได้พูดถึงข่าวค่ะเพราะว่ารู้สึกว่ามันนานมากแล้วก็เลยไม่รู้ว่าจะโดนอีกอะไรเงี้ยแต่ว่าเตรียมใจไว้แล้วเพราะว่าเดินลงมาพร้อมกันแต่ไม่ได้มาด้วยกัน
เออ อ่า
อ่า
นะคือเหมือนแบบในละครอ่ะมีคนให้คิวขับเข้ามาแล้วหนูกำลังเดินเข้ามา
เออ แสดงก็เกรงๆเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยที่คนจับตามองแบบเวลาเดินคู่อะไรอย่างงี้เนาะ
ก็นิดนึงค่ะแต่ว่าถ้าเรามีโอกาสเราก็จะบอกเราก็จะพูดว่าเราไม่ได้มาด้วยกันอะไรเงี้ย
คือไม่มีการไปแวะรับที่บ้านก่อนจะมาที่นี่ใช่ไหม
ไม่มีค่ะต่างคนต่างมาค่ะมาเจอกันที่นี่
แต่เมื่อกี้ก็เห็นเดินเข้ามาพร้อมกันเขาก็เลย
ใช่ใช่คือหนูเดินลงมาจากรถจอดอยู่ปากซอยเนี้ยแล้วพี่ก็ขับเข้ามาพอดีแล้วก็ลงกลางทางเพราะว่าเห็นหนูเดินลงมาก็แค่นั้นเอง
แต่สำหรับตัวแซมมี่ได้มีการโทรนัดกันไหมครับพอรู้ว่าต้องมางานด้วยกัน
ไม่ได้ โทรนัดค่ะแต่รู้ว่ามาเพราะว่าเหมือนหนูทำงานกับกองนี้แล้วก็ถามว่ามีใครมาบ้างอะไรเงี้ยก็อยากรู้เพราะว่าหนูไม่เคยมางานครอบครัวของที่นี่
เมื่อกี้เห็นบอกว่าพี่เอสเขาลงจากรถมากลางทาง
ค่ะ
แบบตัวเราแบบไม่อันนี้แต่แบบเขา มาหรือเปล่าเขาแบบอยากมากับเราพร้อมเราอะไร
ไม่หรอกคือหนูเดินไปกับพี่ทีมงานด้วย แล้วก็อุ๊ยเดินกันมาเป็นกลุ่มหลายคนไม่หรอกค่ะคือยังไงลงมาเขาก็ต้องมาเจอกันตรงนี้อยู่ดีอะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดว่า หนูเชื่อว่าคนคงเห็นแล้วแหละว่ารถเขามาหนูเดินมาแล้วถ้าเกิดว่าต่างคนแยกกันมาเนี่ยแต่ก็แบบว่าเป็นประเด็นอ้าวทำไมไม่เดินมาด้วยกันทั้งที่ก็เคยร่วมงานกันมาอะไรเงี้ย
แบบนี้ถ้าพี่เอสเขามาจีบเรา
เขาไม่จีบหนูหรอกค่ะ เขาไม่จีบหนูหรอก
ไม่มีเปอร์เซ็นต์เลย
ไม่หรอกค่ะแต่ถ้าอยากรู้ว่าเขาจะจีบใครอะไรเงี้ยอันนี้ต้องถามเขาน่าจะสะดวกกว่าใช่แต่ถามหนูว่าเขาไม่ได้จีบ
ต้องถามเขาเอง